เดี่ยวเลือกคู่นะคะ
อ๋อมีการเลือกคู่ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะระหว่างจะเป็นชายหนุ่มที่นะคะออกมาแสดงศักยภาพนะคะความแข็งแรงแข็งแกร่งให้สาวได้เห็นนะคะแล้วก็
ค่ะ
จะไปเลือกสาวนะคะอยู่ใน กลุ่มนี้นะคะมาเป็นคู่ในการไป
หมายถึงสาวๆคนไหนก็ได้เหรอคะหรือว่า
ชมไปเที่ยว คนไหนก็ได้ค่ะที่
เฉพาะเจาะจงต้องเป็นสาวที่นั่งอยู่ข้างๆอ๋อสามารถเลือกได้
ไม่จำเป็นค่ะ แต่ต้อง ดูคู่เขาให้ดีๆนะคะว่า
ค่ะ
คู่ห่วงหรือเปล่านะคะก็จะออกมาโดยท่าไก่เรียบเล้านะคะเขาเรียกว่าก้าไก่เรียบเล้าแสดงความแข็งแรงแข็งแกร่ง
อ๋อต้องดูด้วย อ๋อ เหมือนไก่ นะคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่ก็ยังแตะเนื้อต้องตัวไม่ได้อยู่เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้เขาบอกว่าถูกมือเสียเป็นหมื่นถูกที่อื่นเสียเป็นแสนนะคะ
อ่ะ โอ้ ถ้างั้นก็ต้องแบบว่าเตรียมไว้เยอะๆหน่อยนะคะถ้าจะไปพูดคุยหรือเจรจากับสาวเรณูนครเมืองเวนั้นสวยๆทุกคนเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ค่ะ สำหรับเสือของเรานะคะเสือที่กำลังหมอบอยู่ชื่อว่าเสือเกลือไกรนะคะเสือเกลือไกรเสือที่ เสือฟลุกนะคะ
โอ้เสือก็หล่อนะคะเนี่ยเสือก็ไม่ธรรมดา
อันนี้เป็นพี่ม.6 แล้วนะคะ
ไม่เมื่อก่อนอ่ะเราจะเห็นอาจารย์ชัยบดินทร์เนาะ
วันนี้เพื่อนมาอยู่นะคะไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนมาค่ะหนูเห็นอยู่
อาจารย์ชัยบดินทร์มาไหมคะ อาจารย์ชัยบดินทร์เนี่ยเวลาเต้นเนี่ย อ่อนช้อยมากนะคะแล้วก็ขออนุญาตนำเรียนทุกท่านว่าการแสดงฟ้อนผู้ไทยเรณูนครนะคะได้มีการฟ้อนนะคะ ที่พระตำหนักภูพานราชนิเวศในทุกๆปีนะคะที่มีการเฝ้ารับเสด็จก็ถือได้ว่าเป็น ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมส่วนหนึ่งที่เชิดหน้าชูตาของชาวจังหวัดนครพนมและเป็น
ความภาค
หนึ่งในคำขวัญของชาวนครพนมเป็นความภาคภูมิใจด้วย
ใช่ค่ะ ของชาวเรณูนครด้วยค่ะ
ค่ะ ลูกหลานก็ได้รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไว้
อันนี้เจอสาวถูกใจแล้วนะคะก็จะเป่ามนต์เป่าคาถา
เอาเจอแล้วเหรอคะ
เจอแล้วนะคะ
แล้วหนุ่มข้างๆก็ทำหน้าจ่อยเลยอ่ะ
สาวสวยของเรา
<laughs>
จากนั้นก็จะเชิญสาวออกมาร่ายรำนะคะ
มีการ อ๋ออย่างนี้นี่เอง
โดยท่าจระเข้ฟาดหางอันนี้ก็ท่านผู้ชายนะคะไปทดสอบได้นะคะท่าจระเข้ฟาดหางว่าหางยังใช้ได้ดีอยู่ไหมนะคะ
อ๋อ ทุกท่วงท่าและทุกท่วงทีก็จะมีความหมายนะคะ
ใช่ค่ะ
นั่นก็หมายถึงว่าถ้าเป็นหนุ่มๆก็จะบอกถึงความแข็งแรงและพลังของร่างกายว่าจะต้องโชว์หรืออวดสาวรำให้สาวดูว่าตนเองมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมาะสมว่าที่จะออกเรือนหรือไม่
ใช่ค่ะ
สาวๆก็ยิ้มสวยเลยนะคะทุกคนค่ะ แต่ก็ยังถูกเนื้อต้องตัวกันไม่ได้เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
ว้าว
เดี๋ยวผิดผีค่ะ
อ๋อเดี๋ยวผิดผี สวยงามนะคะสวยงามมาก พอได้ยินเสียงดนตรีเนี่ยฟ้อนผู้ไทยเรณูนครนะคะความฮึกเหิมในการฟังเพลงหรือดนตรีนั้นก็จะมีความสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ และดูสีหน้าของสาวๆเรณูนครและหนุ่มๆนะคะยิ้มแย้มแจ่มใสคุณพ่อคุณแม่คุณครูฝึกลูกหลานดีมากเลยค่ะ ก็ยังคงทำรงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไว้ ได้อย่างงดงามที่สุดค่ะ
การแต่งกายก็จะเป็นชุดสีน้ำเงินขีดแดงนะคะปักด้วยดอกกุหลาบนะคะบนหน้าอกข้างซ้ายนะคะ
ค่ะ มีดอกกุหลาบด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นนักเรียนจะแต่งกายชุดพื้นเมืองนี้ทุกวันศุกร์นะคะที่โรงเรียน
ค่ะ
เพื่ออนุรักษ์ไว้ค่ะเพราะว่า ผ้าที่นักเรียนสวมใส่นี้ก็จะเป็นฝีมือของผู้ปกครองนักเรียนนะคะทอแล้วก็ตัดเย็บให้นักเรียนค่ะ
อ๋อทอเองด้วยเป็นผ้าทอมือนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เป็นสินค้าโอท็อปด้วยไหมคะ
เป็นค่ะ จากนั้นก็จะมาท่านะคะเคารพท่านประธานนะคะที่ได้ชมการแสดงของเรานะคะลูกหลานชาวเรณูนครวิทยานุกูลนะคะ
ตกลงสาวกับหนุ่มเนี่ยชอบกันหรือยังคะ
ดูจากรอยยิ้มแล้วน่าจะนิดนึงนะคะ
เราดูเป็นเรื่องราวค่ะตั้งแต่ทีแรกแสดงถึงพลังวังชาที่แข็งแรงแล้วก็มีการพูดคุยกันบ้างแต่ก็ยังไม่สามารถผูกเนื้อต้องตัวกันได้แต่สรุปแล้วนะคะก็มีความรักความผูกพันในฐานะฉันเพื่อนและผู้ร่วมแสดงในวันนี้น่ารักมากเลยค่ะนี่ก็คือความงดงามของขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของชาวผู้ไทยเรณูนครค่ะ และมีพระธาตุประจำ วันเกิดนะคะ ของผู้ที่เกิดวัน
คือ วันนี้เกิดวันจันทร์ค่ะ
จันทร์นะคะ ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่วัด
วัดพระธาตุเรณูค่ะ
ค่ะในตัวอำเภอเลยนะคะ
อำเภอเรณูนครเลยค่ะจากนั้นก็จะส่งสาวกลับบ้านนะคะด้วยความปลอดภัยนะคะ
ทุกท่านสามารถที่จะไป ส่งสาวแล้วก็กลับไปแล้วสาวคนที่เป็นคู่ก็จะงอนนะเพราะว่าไปเลือกคู่คนอื่นไปแล้ว
แก้มป่องแล้วแก้มป่องแล้ว
โอ้น่ารักมากค่ะ เมื่อกลับเข้าที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็จะมา